ใส่มะเขือเทศลงไป ใส่น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าสูตรส่วนตัว คุเลคุเลคุเล คุเลน้ำตำมะเขือเทศให้น้ำเยอะๆนะคะ มะเขือเทศก็หลายหลาย มีทุกสายพันธุ์ ใส่ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นเอาซ่อนข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง ใส่เส้นมะละกอลงไปแล้ว สีสัน ใส่หมึกสดลงไปนะคะ เฮ้ย สีสันหน้าตา ใส่ขนมจีน ใส่หมึกสดนะคะ เผ็ดจัดจ้านรสเด็ดสะใจ มาแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ส้มตำ ส้มตำใส่ข้าวปุ้น ตำบักหุ่งใส่ข้าวปุ้น ใส่หนวดหมึก กับบักเขือกับบักถั่วแห่เด้อค่ะพี่น้อง ช่องมาดามชวนกินสวัสดีค่ะ มากินส้มตำนำกันค่ะพี่น้อง ส้มตำ ตำข้าวปุ้น ใส่บักกอก ใส่ข้าวปุ้นแห้ง ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น มันข้าวปุ้น original นะพี่น้อง ไม่ได้ใช้แป้ง ใช้ข้าวเจ้าแดง เป็นข้าวเจ้าแดงว่าใส่ไปมา ไม่ค่ะเพิ่นมา เอาข้าวเจ้าแดงมาหมักเฮ็ดเอง เส้นงามค่ะ เผ็ดค่ะ ถั่ว เอ้ย ถั่วประสัน ผักกระถิน ริมรั้ว เข้ากันคักกับตำบักหุ่ง จวดจัด จวดจัดฟาดบึม กินยังกับบ่เพื่อกินตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น กินยังกับบ่เศร้าอยากตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น น้ำตำบักหุ่ง ดีเสตาเนาะ ปลาหมึก หนวดปลาหมึกลวก เผ็ดหลาย หมักถั่วแห่พี่น้อง ส่วนน้ำกัน เผ็ดจนตามืด ไปแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องมาดามชวนกินค่ะ สวัสดีค่ะ